เป็นคนช่างเลือกค่ะ เวลารับประทานอาหารอะไรทีก็จะเลือกทานของที่มันดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย โดยเฉพาะเครื่องดื่มเนี่ยนะคะ ก็เลือกมากเหมือนกัน จะสังเกตว่าบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองร้อน เพราะงั้นคนเราก็จะชอบรับประทานของอะไรที่มันดับกระหาย อย่างเช่น ชากาแฟน้ำอัดลมน้ำหวานต่างๆ เพื่อเป็นการดับกระหาย แต่ทราบไหมคะว่าเมื่อเราทานไปเยอะๆเนี่ยโรคร้ายต่างๆ ก็จะตามมา ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดกรดไหลย้อน และเป็นยังไงล่ะคะ เราก็จะต้องไปหาหมอแล้วก็เสียค่ารักษาไปเยอะๆ จริงไหมคะ จะดีกว่าไหมถ้าเราเลือกเครื่องดื่มที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ลดน้ำตาลป้องกันเบาหวานไขมันในเส้นเลือด แล้วก็กรดไหลย้อน นี่เลยค่ะพี่ตั๊กเลือกดื่มน้ำชงสมุนไพรสามปราณเขาสกัดจากราชาสมุนไพรสามชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจียวกูหลานใบมอน ดอกคำฝอย บอกเลยว่าชงง่ายไม่ต้องไปชงไปแช่ให้มันวุ่นวายเลยค่ะ เวลาไปออกรอบเล่นกอล์ฟก็จะพกไปด้วยตลอดเวลาทานแบบร้อนทานแบบเย็นได้เลยแล้วสดชื่นนะคะ เพราะว่ามีกลิ่นสมุนไพรอ่อนๆ สดชื่นจริงๆค่ะ สามปราณน้ำชงสมุนไพรเพื่อคนไทยใส่ใจสุขภาพค่ะ